One, two, three, four. That's right. Why don't you come over here right now, girl? Yeah.
Ain't nobody get in my way.
I'm feeling so good. 모든 게 so fine. 날아가는 것 같아. Hey, yeah. 널 생각하면 나도 모르게 이상한 콧노래 now now now. 그녀 생각에 깨는 아침 난 잠을 그대로 그저 우우우 아무렇지
สำหรับซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้นะคะ Oh My Venus
So beautiful you know.
น้อยคนนักนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีจะพลาดไม่มีทางดูปีกหลังนั้นสิโอ้โห อ่อนระทวยปกติจะไม่ดูซีรีส์เกาหลีนะเออมันยาวอะถ้าเกิดดูตอนหนึ่งแล้วมันก็จะต่ออีกตอนหนึ่งแล้วมันก็จะเฮ้ยไม่ไม่มันมันว่ะต่ออีกตอนหนึ่งแล้วซึ่งคืนนั้นดิฉันก็จะไม่ได้นอนค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะคุณชอบ make up นางเอกมากคือแบบสวยสะพรึงพึงเพริดนะ คนที่ต้องการแต่งหน้าเผยผิวเฮ้ย wake up like this อะวันนี้ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยโอเคก็ไปดูเลยนะคะว่าคุณจะแต่งหน้าเป็นคังจูอึนได้ยังไงนะคะเขาบอกได้เลยว่าง่ายมาก so easy นะคะไปดูเลยมาที่ขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนที่โคตรจะสำคัญนะคะจะใช้หลายตัวนิดนึงเพราะว่าเราต้องการผิวที่ดูฉ่ำนะคะดู dewy ดูเป็นสาวเกาหลีนะคะ ตรีนะคะตรีนี่จะเป็น foundation ของเอ่อหนึ่งศูนย์สองแปดมันเป็นเนื้อสีขาวๆช่วยปรับผิวให้มันดู glow glow อย่างนี้วันนี้คุณจะใช้เป็น Laneige บี บี Cushion นะจะใช้อันไหนก็ได้ความฉ่ำเหมือนกันแต่เราต้องการ double ฉ่ำนะคะโคตรฉ่ำเราจะใช้สองตัวเลยคือแบบอีนี่มันเยอะไหม อย่าได้แล้วนะว่าได้แต่อย่าแรงมากคุณจะเอาสองตัวนี้ผสมกันเป็นน้ำเนาะเวลา control มันจะ control ยากนิดนึงเราต้องลงก่อนเนื้อมันจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ ทุกท่านคะโปรดดูอากาศเมืองไทยค่ะมันช่าง นรก แล้วก็ตรีนะคะตรีนี่ก็ใช้นิดนึงจริงๆเนี่ยตรีเนี่ยเอาตามความรู้สึกตรงๆเลยนะผลลัพธ์ที่ผิวมากๆผิวชนิดที่ว่าไม่ปกปิดช่วยแค่ cover ผิวให้ดูสุขภาพดีเท่านั้นนะตัวที่คุณเลือกมาใช้ในวันนี้คือทายังไงก็ดูไม่ค่อยหนานะเพราะว่าเนื้อของเขาอะมันจะบางอยู่แล้วต่อด้วย cushion นะ cushion ของ Laneige ปกติคุณ ไม่ค่อยอิน cushion เท่าไหร่นะเพราะว่าคุณมองว่ามันเป็นอะไรที่ใช้แล้วก็กดลงไปที่เดิมคือเข้าใจความสกปรกปะเออมันมันดูมันดูไม่มีการล้างอะ เราใช้ใช้แล้วก็กดไปที่เดิมอะไม่ค่อยอนามัยแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นสิวง่ายนี่ไม่ได้กระแดะนะมาที่งานคิ้วนะคะคิ้วนี่คุณก็จะแนะนำว่าการให้เก็บให้เรียบร้อยเพราะว่าคุณดูแล้วนางเอกเขาจะเป็นคนดูแลแว็กคิ้วมาอย่างดีเลยเพราะว่าคิ้วนี่แบบโอ้โห shape นี่แบบคือ natural Korea เลยจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบบอก signature มาก เจ็บทุกครั้งที่ถอนขนคิ้วนะคะ น้ำตาซึมทุกครั้งเลย เหมือนซึ้งอะไรสักอย่าง บิซู ทรี ดี Sculpture Like สี Light Brown คุณจะใช้ในการเปลี่ยน shape คิ้วอย่างข้างนี้นะ คือคุณจะเขียนตัดลงไปเลย เติมหางอะไรให้เรียบร้อยแหละ เหมือนเราเปลี่ยน shape คิ้วไป ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ถมคิ้วไปเลย การแต่งหน้าแบบ make up no make up เนี่ย มันยากยิ่งกว่าการแต่งหน้าจัดเต็มหลายครั้งมากที่คุณจะพยายามที่จะทำลุคเป็นแบบแต่งหน้าอย่างงั้นแบบเฮ้ยเฮ้ยไม่เผลอคัดเบ้า มันชินมือไปจริงๆนะคะ ก็จะแต่งหน้าให้ดูหลอกลวงผู้ชายเนี่ยคือแบบไม่ถนัดหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนดีใช่ปะ มาถึง part ตานะคะนี่คือนางเอกไม่แต่งตาเลยอะ่ะ พี่ทำใจยากมาก นางมี inner เบาๆ ข้างในสีดำอย่างเงี้ย แล้วก็ปัดมาสคาร่าอาจจะเป็นแบบปัดแบบใสอะ่ะ เออแล้วคือแบบเฮ้ยแกแต่งอะไรมั้งเนี่ย ซึ่งคุณก็ได้ตัดสินใจว่าจะทาเป็น shimmer เบาๆแล้วกัน เดี๋ยวมันจะดูง่ายไปเนาะ มันจะง่ายไปถ้าเกิดไม่ทาเลยเลยสำหรับอายแชโดว์ที่เลือกมาใช้นะ shimmer นะ ก็จะแบบใช้ง่ายๆถูกๆนะ นี่เป็น Wet n Wild เป็น Comfort Zone คุณจะใช้ตรงเนี้ยที่เป็น brow bone ตรงเนี้ยที่เขาไว้ทาโหนกคิ้วตรงเนี้ยมาทาตาแต้มนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆ นิดนะลูกอย่าดักมือนะ ไหนส่องกระจกหน่อยเซ มันก็ไม่ได้ออกสีอะไรมากนะ อืม โอเค มาที่ขั้นตอนที่ยากที่สุดในคลิปนี้นะคะ inliner นะคะ นี่กูจะใช้เป็นมิลเล่นะ ใต้ตานี่นะคะ เหมือนขนตาฟูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เห็นนางเอกแต่งอยู่แค่นี้อะค่ะ เลย แล้วก็จัดการ งานแก้มก็ต้องเป็นครีมบรัชอยู่แล้ว เป็นอย่างอื่นนี้ไปไม่ได้เลย ไม่งั้นจะดูไม่ธรรมชาติ ดูแบบหนาว แก้มแดงอะไม่ใช่อะไร เปิดแอร์เย็นนั่นเองนะจ๊ะ มันก็แอบได้เท่านี้อะค่ะ เปิดแอร์เย็นแล้วก็รู้สึกว่าเราอยู่ต่างประเทศ มันมีหิมะ หิมะมันโน โปรยลงมากลิ่นมันหอมมากนะ เป็นกลิ่นแบบกุหลาบกุหลาบอะอารมณ์ ชาแนล เออ แอบเหมือนอยู่นะ มาที่ลิปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายละ เป็นอูฟนะคะ lip tint เป็นลิปที่เขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนสีตามสภาพอุณหภูมิปาก มีความรู้สึกว่ามันก็มีสีในตัวของมันอยู่แล้ว มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ มันทาหัวนมได้ด้วยนะ เออ เจ๋งดี แรกๆมันจะเป็นสีใสๆก่อนนะคะ แล้วสักพักมันก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพู ซับออก เออ เป็นรันเวย์ฮิต ตัวนี้จะเป็นสีชมพู nude nude peach peach โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคของทนายสาวคังจู
So beautiful, so beautiful, so beautiful, you know, no, no, yeah. So beautiful, so beautiful.